จากการที่เราได้ทำการเปลี่ยนอุปกรณ์ติดตั้งหลายอย่างนะครับ ก็จะมีตัวท่อ Vance and Hines ตัวนี้ซื้อมือสองมานะครับ ก็เสียงก็เพราะ เป็นตัว สลิปออน นะครับ แล้วก็มีตัวกรองอากาศ ตอนนี้จะทำ stage หนึ่งนะครับ แต่ว่าขาด กล่องนะครับ กล่องจูนยังไม่มี ก็เหลือแค่กล่องจูนนะครับ แต่ติดตั้งไปแล้วก็ไม่สะดุดนะครับ มีสำลักบ้างนิดหน่อย แต่ถ้าใส่กล่องจูนแล้วน่าจะดีขึ้น แต่การบิดอัตราเร่งดีขึ้นเยอะเลยครับ แล้วก็จะมีตัวปลอกแฮนด์เนาะเพิ่มมานะครับ ตัวปลอกแฮนด์ของ Harley นะครับ แล้วก็พิงหลัง แบบถอด docking นะครับ แล้วก็มีชุดกระเป๋าหลัง ชุดกระเป๋าหลังนี้ก็ซื้อตัวมือสองมานะครับ แล้วก็ custom ตัว ยึดกระเป๋าใหม่แบบมีกุญแจล็อกถอดได้นะครับ แต่ก็ยังไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่ เดี๋ยวต้องมีการแก้ไขนิดหน่อยนะครับ แต่ก็ถ้าใช้งานก็ได้อยู่ครับ ดีอยู่ ก็น้องตังๆก็เปลี่ยนไปนะครับ ก็สามารถออกทัวริงได้ยาวๆเลย มีกระเป๋าหลังด้วย อันนี้ชิวหน้าเราถอดออกนะครับ เป็นแบบปลดเร็วนะครับ วันนี้เราก็มาที่ถนนอักษะนะครับ ก็บรรยากาศ รถเงียบเหงาเลยนะครับ เราก็มา warm แบตนิดนึง แล้วก็ลองท่อด้วยนะครับ ว่าเสียงท่อเป็นไง อัตราเร่งเป็นไง ก็ดีมากๆนะครับ เสียงก็เพราะออกแหลมนิดๆ แต่ก็ดุดันดีนะครับ เวลาวิ่งก็รถใหญ่เขาได้ยินเรามาเขาก็หลบให้นะครับ ก็ โดยรวมประมาณนี้นะครับ ยังไงแล้วเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกันดูนะครับ ว่าเสียงท่อ Vance and Hines ตัวนี้ จะเป็นยังไง ตามเบอร์